อ่ะสวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วฮะทางช่องตุงตาข่ายฮะอยู่ผมจานแปนตุงตาข่ายเช่นเคยครับวันนี้วันศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับแต่ก่อนเลยก่อนที่จะไปเชียร์ฟุตบอลหรือวิเคราะห์ฟุตบอลกันฮะก็ฝากกันไปด้วยกับทางเข้าบ้านของอาจารย์แปนครับทางเข้าบ้านของอาจารย์แปนนั้นอยู่ที่หน้าโปรไฟล์เข้าไปดูกันได้มาพูดคุยกันแลกเปลี่ยนกันนะครับฝากกันไปด้วยครับกับอาณาจักรของอาจารย์แปนครับอยู่ที่หน้าโปรไฟล์ฮะอ่ะคู่แรกครับเป็นพรีเมียร์ลีกนะครับเตะตีสามเลสเตอร์เบรนท์ฟอร์ดนะครับเลสเตอร์เจ้าบ้านครับอันดับสิบเก้านะครับรองบ๊วยของพรีเมียร์ลีกฮะโอกาสตกชั้นค่อนข้างสูงนะครับแข่ง ยี่สิบห้า นัดครับชนะ สี่ เสมอ ห้า แพ้ สิบหกนะห้านัดหลังสุดชนะนัดเดียวด้วยครับอ่ะส่วนเบรนท์ฟอร์ดครับอยู่อันดับ สิบเอ็ด ของตารางนะครับแข่ง ยี่สิบห้า นัดครับชนะ สิบ เสมอ สี่ แพ้ สิบเอ็ด มี สามสิบสี่ คะแนน ห้านัดหลังสุดชนะ สอง นัดนะครับเสมอนัดหนึ่งและแพ้ สอง นัดนะครับโอกาสเป็นทางเบรนท์ฟอร์ดน่าจะเป็นไปได้มากกว่าฮะมองไปทางทีมเยือนครับเบรนท์ฟอร์ดครับน่าจะบุกตีแต้มออกไปจากถิ่นเลสเตอร์ได้นะครับอ่ะมองไปทางทีมเยือนครับเบรนท์ฟอร์ดสำหรับคู่นี้ฮะอ่ะดูคู่ต่อมาครับไฟบวกครับเจอเบรเมนนะเอาตารางคะแนนก่อนนะครับไฟบวกครับเจ้าบ้านอยู่อันดับห้า ยี่สิบสอง นัดครับชนะ สิบเอ็ด เสมอ สาม แพ้ แปด มี สามสิบหก คะแนนครับห้าหลังสุดครับแพ้ สอง ชนะ สาม ครับเวเบอร์เบรเมนครับอยู่อันดับ สิบ นะครับแข่ง ยี่สิบสอง นัดชนะ แปด เสมอ หก แพ้ แปด มี สามสิบ คะแนนครับห้านัดหลังสุดชนะ หนึ่ง นัดเสมอ หนึ่ง แล้วก็แพ้ถึง สามสถิติที่เจอกันครับห้านัดหลังสุดครับไฟบวกชนะไป สี่ แล้วแพ้เวเบอร์เบรเมนไป หนึ่ง นะครับโดยรวมครับไฟบวกดีกว่าเยอะครับนะครับเล่นในบ้านด้วยอะไรด้วยน่าจะเก็บเวเดอร์เบรเมนได้ในค่ำคืนนี้มองทางเจ้าบ้านครับน่าจะเก็บชัยในค่ำคืนนี้ได้ครับอ่ะมาดูคู่ต่อไปเลยครับเลเช่เจอทางอูดิเนเซ่นะครับอ่ะเลเช่เจ้าบ้านครับอยู่อันดับสิบห้านะครับแข่ง ยี่สิบห้า ชนะ หก เสมอ เจ็ด แพ้ สิบสอง นะครับมี ยี่สิบห้า คะแนน ห้าหลังสุดชนะ หนึ่ง นัดเสมอ สอง นัดแพ้ สอง นัดอินโดนีเซียครับอยู่กลางตารางครับอยู่อันดับสิบนะครับแข่ง ยี่สิบห้า นัดชนะ เก้า เสมอ หก แพ้ สิบ นะครับมี สามสิบสาม คะแนนนะครับห้านัดหลังสุดชนะ สอง เสมอ หนึ่ง แพ้ สอง ห้านัดหลังสุดที่เจอกันนะครับอินโดนีเซียชนะไป สาม เสมอ หนึ่ง แล้วก็แพ้ หนึ่ง นะครับมองคู่นี้ยังไงครับมองไปทางอูดิเนเซ่เป็นต่อพอสมควรนะแต่ผมว่าเลเช่เล่นในบ้านนะครับแล้วบุกเพลินๆอาจจะโดนเลเช่สวนมีแต้มได้นะครับมองทางเจ้าบ้านเลเช่ครับน่าจะสวนแล้วมีแต้มกัดฟันเชียร์เลเช่ในค่ำคืนนี้ครับอ่ะวันนี้ทีเด็ดเท่านี้มีเท่านี้ครับพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ